หอสมุดแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เป็นแหล่งรวบรวมทรัพยากรสารสนเทศไว้มากมาย ยังเป็นสถานที่ที่ให้นักศึกษา อาจารย์ บุคลากร ร่วมกลุ่มเพื่อทำกิจกรรมต่างๆ เช่นติวหนังสือ ทำงานกลุ่ม ดูหนังเป็นต้น ดังนั้นภายในหอสมุดจึงมีห้องต่างๆ ที่อำนวยความสะดวก ได้แก่ ห้อง Study Room ห้อง Co-Learning Space ห้อง Edutainment ห้อง Multimedia ห้อง Tutoring Room และห้อง Study Pod แต่ละห้องมีความแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการใช้งาน แต่ละห้องมีไว้ใช้ทำอะไรบ้าง ห้อง Study Room เป็นห้องที่สามารถใช้งานได้หลากหลาย เป็นห้องติวหนังสือ ทำงานกลุ่ม หรือจะประชุมก็ได้ ภายในห้องจะมีโทรทัศน์ โดยผู้ใช้บริการสามารถต่อสาย HDMI เพื่อนำเสนองาน และห้อง Study Room เป็นห้องกระจก ซึ่งสามารถใช้แทนไวท์บอร์ดสำหรับการเขียนได้ ซึ่งการใช้ห้องนั้นมี 2 ขนาด คือสามารถใช้งานห้องได้ 3-6 คน และ 6-10 คน ห้อง Co-Learning Space เป็นห้องที่สามารถใช้งานได้หลากหลายเหมือนห้อง Study Room ภายในห้องจะมีโทรทัศน์ โดยผู้ใช้บริการสามารถต่อสาย HDMI เพื่อนำเสนองาน และมีไวท์บอร์ดสำหรับการเขียน ซึ่งการใช้ห้องนั้นมี 2 ขนาด คือสามารถใช้งานห้องได้ 3-5 คน และ 4-6 คน ห้อง Edutainment เป็นห้องสำหรับดูสื่อการสอนสำหรับการศึกษา หรือสามารถดูหนัง ดู Netflix ได้ โดยห้อง Edutainment มี 2 ลักษณะคือ Edutainment Pod ซึ่งการใช้ห้องนั้นสามารถใช้งานห้องได้ 1-2 คน และ Edutainment Rooms ซึ่งการใช้ห้องนั้นสามารถใช้งานห้องได้ 4-6 คน ห้อง Multimedia Lab เป็นห้องสำหรับผลิตสื่อโดยจะประกอบไปด้วย 3 ห้องย่อยๆ ได้แก่ ห้อง Podcast Studio เป็นห้องสำหรับอัดเสียง การใช้ห้องนั้นสามารถใช้งานห้องได้ 1-2 คน ห้อง Post Production Studio เป็นห้องสำหรับตัดต่อ การใช้ห้องนั้นสามารถใช้งานห้องได้ 1-4 คน ห้อง Broadcasting Studio เป็นห้องสำหรับถ่ายทำ การใช้ห้องนั้นสามารถใช้งานห้องได้ 2-10 คน ห้อง Tutoring Rooms เป็นห้องที่สามารถใช้งานได้หลากหลายเหมือนห้อง Study Room และห้อง Co-Learning Space ภายในห้องจะมีโทรทัศน์ โดยผู้ใช้บริการสามารถต่อสาย HDMI เพื่อนำเสนองาน และมีไวท์บอร์ดสำหรับการเขียน ซึ่งการใช้ห้องนั้นสามารถใช้งานห้องได้ 4-8 คน และห้อง Study Pod เป็นห้องสำหรับเรียนภาษาด้วยตนเอง นอกจากนี้ยังสามารถใช้เป็นห้องเรียนออนไลน์ หรือผู้ที่สนใจค้นคว้าหาความรู้เพียงคนเดียว ก็สามารถใช้บริการห้องนี้ได้ โดยภายในห้องจะประกอบไปด้วยคอมพิวเตอร์ กล้องสำหรับคอมพิวเตอร์และหูฟัง ซึ่งการใช้ห้องนั้นสามารถใช้งานห้องได้เพียงหนึ่งคน แต่ละสาขาบริการของหอสมุดมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มีห้องให้บริการที่แตกต่างกันออกไป โดยผู้ใช้บริการสามารถตรวจสอบห้องได้ที่หน้าเว็บของหอสมุดมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เลือก Facilities เลือก Group Study Rooms and Multimedia Lab จะปรากฏหอสมุดแต่ละสาขาและห้องที่มีให้บริการ หากต้องการใช้อุปกรณ์เพิ่มเติม เช่น สาย HDMI รีโมทโทรทัศน์ ปากกาสำหรับไวท์บอร์ด สามารถยืมได้ที่ห้อง Library of Things หากพบปัญหาหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ Line @TU Library หรือ Facebook Page Thammasat University Library ครั้งหน้าพี่บรรณารักษ์จะมาแนะนำบริการอะไรอีกอย่าลืมติดตามกันนะคะ